ยินดีต้อนรับสู่AumAun Channel วันนี้อ้ำจะมาบอกวิธีการเพิ่มถอนรายวิชานะคะ ว่าเพิ่มถอนยังไงนะคะ เมื่อเราลงไปแล้วหรือเราลงไม่ทันหรือเราลงผิดนะคะ คลิปนี้ก็เนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่บอกว่าวิชาอาหารและวิถีชีวิตนะคะ มันไม่เปิดให้เราลงเนี่ยเราก็ไม่ได้ลงไง ทีนี้เราก็ไปลงปรัชญาชีวิตแทนนะ แต่พอเราลงเสร็จปุ๊บประมาณตอนเที่ยงเที่ยงเพื่อนมาบอกว่า วิชาอาหารและวิถีชีวิตอ่ะมันเปิด แต่ปรัชญาชีวิตอ่ะปิด ทีนี้เราก็ต้องมาเพิ่มถอนใหม่ นั่นแหละคือประเด็น มันไม่อะไรหรอกถ้าเราจะเพิ่มหรือถอนรายวิชานะ คือมันไม่ยาก มันแป๊บเดียว แต่เราไม่อยากลงก็คือแบบต้องไปเสียเงินที่อาคารมิ่งขวัญไง วิชาละสิบบาท มันก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ขี้เกียจไปอาคารเท่านั้นเอง ทีนี้การเพิ่มถอนวิชาก็ประมาณเจ็ดโมง เหมือนตอนลงทะเบียนเลย วันนี้วันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนะ เป็นวันเปิดเรียนวันแรก แล้วก็เป็นวันที่เปิดให้เพิ่มถอนวิชาด้วย เพิ่มถอนวิชาก็เริ่มประมาณเจ็ดโมง อันนี้ก็ห้าสิบละ เหลืออีกสิบนาที เดี๋ยวเรารอให้ถึงเจ็ดโมง เดี๋ยวก็มาเจอกันอีกที ตอนนี้ก็เจ็ดโมงแล้ว เราลองไปดูที่ในระบบ เข้าเหมือนตอนลงทะเบียนเลยนะ เข้า ไอ จี แล้วก็อันแรกของมหาวิทยาลัย แล้วก็หน้าเริ่มต้น อ่ะ เข้าสู่ระบบ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ ลงทะเบียนเพิ่มลด อ่า แล้วก็กดไป การเพิ่มนะคะ ก็คือเหมือนเดิมเลย เหมือนตอนลงทะเบียน เราก็ใส่รหัสตรงนี้ แล้วกดค้นหา แล้วก็เลือกกลุ่มที่เราต้องการ ทีนี้ถ้าใครจะลด มันจะมีตรงนี้เห็นไหม ตรงถอน เลือกทำรายการ ก็คือตรงนี้ที่มีลูกศรลงเหมือนถังขยะ แล้วมันก็จะขึ้นข้างบน แล้วก็จะเป็นลบตรงหน่วยกิตอะ ติดลบตรงหน่วยกิตว่าเราเพิ่ม ว่าเราลด แต่ถ้าเราเอ้ยกดผิดมันจะมีถัง ไอ้มันมีคำว่าลบอยู่ เราก็กดตรงลบมันก็กลับมาเหมือนเดิม แต่ถ้าใครจะเปลี่ยนกลุ่ม มันจะมีอย่างนี้เห็นไหมต้องเปลี่ยนกลุ่ม ไอ้ตรงที่มีลูกศรเนี่ย เนี่ยกดเข้าไปปุ๊บมันจะมีกลุ่มที่ว่างอยู่ เราสามารถลงกลุ่มนั้นได้ แต่ถ้ากลุ่มเต็มมันก็ลงไม่ได้ โอเค ตอนนี้เราจะถอน ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง คืออันนี้ กดถอน เห็นไหมมันจะขึ้นข้างบนแล้วติดลบหน่วยกิต ก็คือเราไม่ลง ถ้าเราจะเพิ่มวิชาอะไรเราก็กดตรงนี้ แล้วก็ค้นหารหัส ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ค้นหา อ่า นี่ไง ถ้าเราจะเพิ่มเราก็ทำเหมือนเดิมเรากดที่ตะกร้าสีเหลือง อ่า เท่านี้แหละ เห็นไหมมันจะมีให้จ่ายตังค์เห็นไหมค่าใช้จ่ายสิบบาท ต่อไปก็ถ้าเสร็จแล้วเราก็ไปที่กลุ่มซ้ายมือไหมยืนยันการลงทะเบียน กด อ่ะเหมือนตอนแรกเลยยืนยันการลงทะเบียนตรงหัว หัวเนี่ย ตรงนี้เห็นไหม แล้วกลุ่มเพิ่มถอนนี่คือมันจะอยู่เรากับเราตลอดนะ มันไม่เหมือนกลุ่มลงทะเบียนนะ คือจะเปลี่ยนตอนไหนก็ได้อะไรอย่างนี้ อ่ะเรากด ยืนยัน เมื่อกี้ระบบมีปัญหานิดหน่อย มันค้างอะไรของมันก็ไม่รู้ พอเรากดยืนยันใช่ไหมอย่างที่เห็นอะแล้วมันก็ค้างไปเลย มันก็โหลดของมันไปแล้วทีนี้ พอโหลดเสร็จปุ๊บมันก็ขึ้นว่า บอกว่าลงทะเบียนไม่ได้ แล้วมันก็กลับไปใหม่อีกนะไอ้หน้าลงทะเบียนเราแหละ แล้วเราก็กดยืนยันอีกรอบนึง มันก็ไม่ได้ ทีนี้เราก็ออกถอยกลับอะ ไปดูตรงตารางว่ามันขึ้นไหม พอดูปุ๊บ อ่า มันขึ้นแล้วเห็นไหมอาหารและวิถีชีวิต ไอ้ปรัชญาชีวิตมันออกไปแล้ว แล้วทีนี้เอาให้ช่วยรอบนึงก็ไปดูตรงผลการลงทะเบียน อ่า ขึ้นแล้วนะ เห็นไหมลดวิชาปรัชญาชีวิต เพิ่มวิชาอาหารและวิถีชีวิตเห็นไหมขึ้นมาแล้ว โอเค งั้นก็เสร็จแล้ว
ก็จบกันไปแล้วกับการเพิ่มถอนเปลี่ยนกลุ่มรายวิชานะคะ ก็มันก็ไม่ยากหรอก แต่มีปัญหาที่ระบบ ระบบมันชอบอะไรก็ไม่รู้ของมันอ่ะนั่นแหละสงสัยคนเข้าเยอะด้วย ก็เลยแบบ error error หน่อย กลับไปกลับมาอยู่นั่นแหละสุดท้ายก็ได้อยู่ดีเนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย